Yeah, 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 ay, yeah, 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 okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain, I got Lincoln on my brain. Whoa.
สวัสดีครับ ทุกคนที่ติดตามใน YouTube นะครับวันนี้ มีน้องคนหนึ่งที่ ที่อยู่ใน TikTok ชื่อว่า บี โอ วาย นะครับวันนี้ น้องเขานัด ไปเจอกันที่ปั๊มปตทที่เนินสำลีนะครับ ไปเจอหน้าเขาหน่อยพอดีเขาน้องเขานัดมาละ มาหลายวันละมาหลายครั้งพอดี ไม่ได้เจอน้องเขาสักทีเนาะวันนี้เราจะไปเจอ น้องเขากัน นัดกันไว้ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ห้า ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ ไป เดี๋ยวเราไปหาน้องๆกันก่อน โอเค เห็นน้องเขาบอกว่า อยากเจอเราเหลือเกิน ผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปเจอใครซะด้วย ไปเดี๋ยวเราไปกันครับ แต่งตัวแป๊บนึง ดีนะวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เลย เมื่อเช้าเพิ่งฝนฝนเพิ่งตกไป โอเคแป๊บนึง ออกจากชุมชนละ ท่อเราก็เสียงดังเกิน เก้าห้าครับ เก้าห้าแล้วกับสี่สิบห้าครับ <laughs> เอาเก้าห้าเต็มถังครับ พี่ยังไม่ทันนู่นของเลาะแล้วอะเต็มถังครับ สวัสดีครับ ไปไหนกันมาเมื่อก่อนอ่ะ
อันไหนพี่
ไปไหนกันมามันก่อน
อันไหน
วันก่อนไปไหนมาไปเลยเหรอ
ใช่ไปเลย
เอาคันนี้ไป
อันนี้นะสาย
ไปกี่คัน
ทัวร์สายทัวร์
ไปกี่คนนะ
ไปกับน้องเขาน้องไออาร์สิบห้าสองคันแค่นั้นแหละพี่ไป
ไปกันสามคนเออสามคัน โอ้โห
หลายรอบ
แม่งทรหดมากเลย
เอามาสายเดินทางอยู่แล้ว ไปตรงนี้
โอ้โหขอบคุณครับโอ้โหแม่งโคตรไกลมึงเลยไม่ใช่ใกล้ๆนะเว้ย
บ้านผมอยู่แถวๆนั้นไง
อ๋อก็เลยอาศัยกลับบ้านไปด้วย
ระยอง ระยองเชียงใหม่ก็ไปมาแล้ว
เชียว
อันนี้แหละระยองเชียงใหม่ครับผมสายเดินทางอยู่แล้วผม
อ๋อดีไปกันหลายคันมันก็ยังชั่วเวลามีปัญหาหรือเกิดเหตุอะไรก็จะได้ช่วยกันได้ไง
เนี่ยผมว่างั้นเนี่ยแบบแบบ ก่อนจะออกเดินทางผมก็เช็คดีนะเช็ค เช็คเช็คก่อนตลอดเลยเออรถเป็นไรหรือเปล่า ก่อนจะออกเดินทางก็คือแบบเช็คเรียบร้อยคือพร้อมื
อ ม
แค่เติมแค่น้ำมัน พอแค่
วิ่งอย่างเดียว
ก็พอน้ำมันไม่หมด
ดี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 อยากไปแหละแต่โอ้โหไม่ไหวว่ะ
ไปได้ตลอดพี่
โอ้โหดูร่างกายเถอะแล้วจะมีใครมาอีกอะ
ไอ้น้องเขาพี่น้องไอ้ไอ้ที่ไอ้มันไปด้วยกันนั่นแหละพี่ บางนัดบางนัด น่าจะติดตามพี่อยู่มั้งเห็นไปคอมเมนต์ช่องพี่อยู่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เอาไปไอ้ว่า
โอ้โหคอมเมนต์เยอะเกิน
ไอ้ตอนวันยังยังยังบอกว่าไอ้เจอผมเจอพี่ทุกวันอยู่
เจอมันมันบอกไปคอมเมนต์บอกว่าเจอแต่ไม่รู้ว่าคนเจอไม่ได้ว่าเจอพี่โคตรเยอะแหละ
แต่ผมไม่เจอไงเพราะผมอยู่โซนในบ้านฉางไง
อ๋อ
ผมไม่ค่อยเจอ ไอ้บ้าน
เจอก็เจอแถวพี่พี่ขับแถวไอ้เกาะยายชาแถวทะเลพีเอ็มวายแถวนี้บ่อยมากกว่าไงว่าวันไหนว่างก็เลาะทะเลวันไหนก็เลาะทะเล ไม่ไหวสุขุมวิทสามหกสุขุมวิทก็ไม่ได้ด้วย
ตอนแรกตอนแรกว่าจะขึ้นไปพิษโลกครับพี่ ว่าจะไปพิษโลกแต่แต่เริ่มแบบมัน
พักก่อนเถอะช่วงนี้โอ้โหไม่คนดูคนตายดิคนติดเมื่อวานก็ห้าพันกว่ามันจะ
ไม่ไม่
เว้นระยะบ้างแล้วมันออกมายังอ่ะ
มันไม่ค่อยหลุดนะเพราะว่าเขาจะรออยู่โกลบอลนะพี่ไอ้ที่
โกบอน
ใช่ใช่
ถ้าเราออกนี่เราไม่ได้อยู่ฝั่งโกบอนนะเราจะอยู่ฝั่งนู้นมันต้องมันมันต้องออกจากโกบอน
อ๋อ
ก็ไปก่อนก่อน
มันจะรอเราตรงนั้นแหละพี่ไอ้ ไอ้นั่นน่ะ
แต่ทางเข้าอ่ะพี่จำทางพี่เปิด จี พี เอส เดี๋ยวเช็คก่อน
ผมให้กดตังค์เลยไอ้ที่ร้านเขามีตู้ป่ะพี่
เดี๋ยวน้องโอนให้พี่พี่เอาตังค์สดให้
จัดไป
เออไปโอนที่ร้าน
ไม่โอ้ยโอ้ย นี่ก็ไปกับ อาวันนะฮะไม่รู้จะตามว่าทันหรือเปล่าเราเป็นสายชิวนะพี่เขา น่าจะสายเหลืองหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวก็รู้
เหลืองไหม
เดี๋ยวก็รู้
อย่าอย่าเหลืองนะ กลัวกลัว
ไม่ไม่ได้ไกลหรอกถ้ามาแค่นี้เองพี่ไปไหนไกลไม่ได้ได้ช่วงเนี้ย เพราะว่าไม่ใช่อะไรเพราะว่าบางครั้งเรารู้ไงสถานภาพเรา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 เป็นไงไงขนาดเจอแยก พี เอ็ม วาย ยัง
ไปถนนลอยฟ้าน่านเลยใช่ไหม
ฮะ
ถนนลอยฟ้าน่านน่าไป
รอพี่กลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ่ายมาให้ดู
เฮ้ยถ่ายให้ดูทำไมผม
จะไปเองเลย
กลับเลย
เก้าร้อยโลอ่ะ
จะเท่าไหร่กัน
โอ้โห ไอคนมีใจไปมาแล้วโอ้โหค่อยชั่วดิเดี๋ยวขับให้มันคล่องก่อน
อันนี้ชื่อร้านอะไรพี่
สองเดือนนั่นแหละโอเคไปรีบไปจะได้รีบกลับเดี๋ยวพี่มีธุระต่ออีกเยอะเลย
เอ้าวันนี้รีบมาเนี่ย
ไม่ได้รีบก็บ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายสามมันมีธุระ
เอาที่มามาด้วยกันเลยตัวแรงเลย
ไม่รู้รถใครวะ
เอาขอลายเซ็นพี่เขาดี เอฟ ซี พี่เขาอยู่
อย่าอย่าอย่ามานั่งหรอกเดี๋ยวไปเจอที่ร้านก็ได้
ขอลายเซ็นพี่เขาหน่อยนะ
จริงคนเดียวสบายๆดีกว่าโอ้ ไปไปเถอะ
สายเดียวกันแล้วเรา
ไปหากาแฟหาข้าวกินกันหิวข้าวปะ เราอยู่ไหนอะโทรหามันปะล่ะ
เดี๋ยวโทรหาหน่อย
สวัสดีครับ มันไปไหนกันนะ ฮะ อะไรนะ มันไปไหนนะ มันไปไหนนะ
ไม่รู้มัน เราเราที่
ไม่มันบ้านทวดมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะพี่ไม่เคยมานะแต่ถามไม่รู้มันเป็นขนุนหรือเปล่า
ไอ้นั่นมันรู้จักอยู่
เดี๋ยว
ไง
ร้านกาแฟบ้านทวดอยู่ตรงนี้ป่ะ
บ้านทวด อ่า ไม่เบิ่ง จี พี เอส ตัวหลันอยู่แถว
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเราก็เริ่มงงละ
พี่ไม่รอเลยนะหัวแรงกันนี้ บังแบบ
เลย
บังแบบเอาทุกงานจริงๆด้วยบังแบบ
แป๊บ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 
ที่แล้วก็คนดูไปสองแสนสองคนเลย คลิปนี้เอาอีกแล้วนะ
นี่แหละทางนี้แหละไปข้างหน้า
โอ้โหเกินสกูปปี้กันนี่ เครื่องอะไรวะเครื่องอะไรเนี่ย อาร์ เอ็ม เหรอ
เยื้องขวาเยื้องขวา
อะไรเอา โอ้บังแรปเอาอีกแล้วบังแรปเนี่ยเอาทุกงานจริง
มึงจะถ่ายเพื่อ เดี๋ยวก็มาถ่ายก็ได้
เอาทุกงานจริงๆซิ่ง ซิ่งไม่รอเลย
จะพาพี่ไปทัวร์ไหนวะ <laughs>
จะพามาชมบรรยากาศนะครับที่บ้านทวด จังหวัดระยอง
มึงไม่ต้องลงเครดิตกูเยอะนะ ไม่รู้ไม่รู้จนพี่เขาเรียกมาทางนี้ <laughs> ไม่เคยมา <laughs>
เลือกหาที่นั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องรับออเดอร์ที่โต๊ะค่ะ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวก่อนหาที่นั่ง เดี๋ยวก่อนไม่เคยมาแล้วเรารู้
ซ้ายมือจะเป็นริมน้ำนะคะ ส่วนขวามือจะเป็นเอ่อริมนาค่ะ ลองเดินดูก่อนก็ได้นะคะ
ขอบคุณครับ มึงจะเล่นน้ำเหรอ
ได้ฮะ
มึงอยากเล่นน้ำเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเขาว่ามาไม่ถึงนะพี่
อะไรนะ
เดี๋ยวเขาว่ามาไม่ถึงนะ
มึงกินก่อนเลย
เออน้ำสวยมากครับผม อ่าแนะนำเลยร้านนี้เด็ดจริง
เฮ้ยเอาตรงนี้เอาตรงนี้แหละ เฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่าโล่งดี ต้องถอดรองเท้าไหมวะ เออ
Two hours later.